สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สุ่มกล่องกันนะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสุ่มกล่อง ไอคอนไม่มี ฟีเจอร์ไม่มี มีแต่ Legends Worldwide ครับนะครับผม Legends Worldwide ครับนะผมวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสุ่ม 3 ครั้งนะครับผมฟรี แถมอีกด้วยนั่นคือ ผมมีเงิน 210,194 บาทนะครับผมไง ผมอะรวยเลยนะทีนี้ รวยแบบกลางๆครึ่งๆนะเพราะว่า ผมเก็บเงินได้เยอะอยู่นะในเกมนะผมเก็บเงินได้เยอะนะผมเยอะอยู่ เยอะเอาเรื่องเยอะ เอาเรื่องพอสมควร วันนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาสุ่มตัว Legends Worldwide Club กันนะครับผม วันนี้มี3ตัวฟรีนะผมคือ อันนั้นก็คือตัวฟรีนะผมหรือว่าตัวที่ผมเล่นไปเล่นมาเล่น European Cup Challenge ครับผมแล้วก็ ใช่ป่าวะ European แล้วก็ Superstar Challenge Superstar Challenge ไม่ต้องห่วงเลย ผมเล่นไปแล้วเรียบร้อยนะผม ก็เลยไม่มีนะผม มา ผมจะเอาสูตร 2 อันนะครับผม แล้วเรามาดูกันว่าสูตรทั้ง 2 อันนี่จะเป็นอย่างไรนะครับผม และ จะออก Legends Worldwide Club ได้ไหมนะครับผม มา อันดับแรกเลย ผมจะเอาสูตรของฝรั่งนะครับผม นั่นก็คือ เควินเดอร์บอยครับผม ไงเควินเดอร์บอย2นะผม เอ็มบัมเป้2นะผม ถ้าคิดดูดีๆนะเพราะว่าผมก็งงว่า เอ๊ะทำไม2ครั้ง ด้วยนะโรมานิโอครับผม ไม่รู้1ครั้งหรือว่า2ครั้งเปล่าไม่แน่ใจ นั่นแหละครับ งงกันเลยทีนี้ ไม่รู้งงว่า เอ๊ะ สูตรอะไรวะเนี่ย งงเลย แต่ผมอยากได้ ตัว ฟาร์มบัสเทนนะผมกับ ตัวที่อยู่ในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะว่าผมชอบ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม อย่างเช่นเดวิดเบ็คแฮมไม่ได้นะผม ได้แต่ ตัว เดียโก้ฟอรันนะผมแม่เสียใจจริงๆนะผม โอ้ฟาบาสเทนนะผม โอเค2ครั้ง เอา3ครั้งดีกว่า โอเค1 2 3 4 5ปึ๊บ มา เฮ้ย โอ้โห สูตรฝรั่งไม่โดนใจผมเลย โอ้โห บอลเงิน เอาอีกแล้ว โอ้โห free agent ยังมาครับผม สูตรนี้ใช้ไม่ได้ครับ ตัดเลย ลองสูตรนี้เลยนะครับผม เนี่ย โรมานิโอนะผม สูตรที่ผมได้ อะไรวะ เวียร่านะผม ซึ่งไปเลยกูว่าดีใจจริงๆเลยครับ โอ้โห คือสูตรนี้ผมใช้ตั้งแต่มานานแล้วเนี่ย แต่ว่าสุ่มไม่ได้สักทีนะผม ไวมาก ไวโคตรๆเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่ได้ ผมว่าดวงผมไม่ดีอ่ะ เอ้ย ฝรั่งเศส อุ้ย บันทอง โอ้โห อดีมาเรียป่ะเนี่ย โอ้ ไม่ใช่บาลามอสป่ะวะ ฮาคิมิ ฮะ ฮาคิมิเหรอ โอเค อันสุดท้ายแล้วนะผม 5 นาทีไม่ได้ครับ ต้อง 3 นาทีนะผม ซึ่งไปแล้วก็บอกว่า 3 นาทีก็ โชกโชนนะครับผม เรื่องนี้นะครับผม ทำไมสุ่มมันยากจังวะเนี่ย คือสุ่มได้ ตัวอะไรก็ไม่รู้ นั่นแหละครับ ได้ฮาคิมิก็รู้สึก very good นะผม นะผม ก็เลย ตัวแมนยูนะผมมีอะไรวะ ไมเคิลโอเว่น ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ เออ ใช่ ไมเคิลโอเว่น แล้วก็ ปาร์คจีซอง แล้วก็ตัวไวท์ยอร์กนะผม หนึ่ง สอง สาม มา โอ้ย ไม่ได้เว้ย แถมเป็น free agent ซะด้วย โอ้ บอลทองเอ้ย โอ้ บอลทอง ใครวะเนี่ย โอ้โห กิตเทอร์ What the heck โอเค เอายังไงดีนะเนี่ย เฮ้ย มาเอาสูตรที่3 นาทีก่อน เอ้ยเดี๋ยว อ๋อก็ได้นี่ สูตรผมทำเองนะผมก็คือเดอะบอยนะผม เอ็มปัมเป้ เดอะบอยยังไม่ได้นะนั่นน่ะบอกไว้ก่อนเลยเดอะบอยยังไม่ได้เลยครั้งแรกไม่ได้ครับผมโอ้โห เควินเดอะบอยนะครับ สูตรนี้ไม่รู้ผมทำเองเปล่าแต่ที่แน่ๆได้หรือเปล่านั่นแหละครับ ลองดูดวงแล้วกันนะผม โอเค200,000นี่ผมพลาดไม่ได้เลย อิมานูเอล นอยเออร์นะผม โอ้ย ฟาบาสเทนครับไม่ได้สักที อุ้ย อุ้ย สูตรนี้เกือบหลุดครับ อ๋อ1 2 3โอ้ไม่ได้โว้ย โปรตุเกส โอ้ โอ้ my god มันเงินหมดเลย สูตรนี้ผมว่าใช้ไม่ได้แล้วนะ ใช้ไม่ได้เลย อุ้ยอ้าวหลุดไป โอ้โหอะไรปะเนี่ย เผลอกดแฮร์รี่เคนเวรกรรม มีโอกาสได้นะแต่มันยากชิบหายเลย ยากโคตรโคตรเลยครับผม ฟาบาสเทนเนาะ1 2 3ปับ เฮ้ย ได้ปะ ได้ปะ เฮ้ย เซิร์ฟเวอร์ โอ้ ยเอาอีกแล้วกูเฮ้ยบอลดำ โอ้ยไม่เสียใจไม่เสียใจก็ใช่แล้ว บอลดำได้ตัวหนึ่งนะผม โอ้โห ลามลาตาลามโนเออ ชื่ออะไรวะเนี่ยมาติเนสเออมาติเนส โอเคเอาแบบเดียวๆก่อนแล้วกันนะผม เฮ้ยเผลอกดเวรกรรม โอ้อย่าบอกว่าไม่ได้ตลอดชีวิตเลยนะ โอ้อังกฤษ อุ้ยบอลดำ โอ้ดิเชตเดอะบรอยปะเนี่ย เฮ้ยเดอะบรอย เดอะบรอยจริง อุ้ย ได้เวอร์ตันด้วย อู้ ผมว่า เขาเข้าหากันนะเนี่ยโอ้โห บอลมัดก็ใช้ได้นะเพราะว่าเป็นสโมสรอังกฤษแมนเชสเตอร์สิครับโอ้โห สุดจัดเลย เอ๊ใครจะออกตำนานได้สักทีวะเนี่ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย คือไม่ได้ตั้งแต่นักเตะตำนานเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอด โอ้โหปอร์ตเรส มาร์ติเนสกุต้าโอเบนฟอร์ดเอามีอีกตัวหนึ่งครับผม อยากได้คริสเตียนอีริกเซนนะผมอุ้ยเดอบรอยครับผมเป็นอันดับหนึ่งเลย เอ็มปัมเป้ ดูใช้สูตรนี้ไม่ค่อย enjoy สักเท่าไหร่หรอก เปียโล สุดท้ายแฮร์รี่เคนครับ สูตรนี้ผมยังงงว่าเอ้ยทำไมผมต้องใช้วะ หนึ่งสองสาม ออกมาสักที อังกฤษอีกแล้วเหรอ โอ้จริงเขาไม่เข้าใจสักอีก โอ้ my god คอมแจงสเบิร์ก อ่านชื่อผิดหรือว่าอ่านชื่อถูกขออภัยด้วยนะครับผม อุ้ยไปละอะไรวะเนี่ย คือมีสิทธิ์ได้อังกฤษเลยเนี่ย โอ้โห อย่าบอกว่าเดอะบรอย โอ้ไม่ซ้ำใครเลย ไม่ซ้ำใครเลย โอ้ จัวคาเซโร่นะผมว่ารีเจนไม่น่าจะเหมาะนะเพราะว่า สึกเอ้า โอเคอังกฤษก็เจริญแล้วมั้งเนี่ย อุ้ยนักเตะลิเวอร์พูลครับโอ้มาเจ้าช่วยกล้วยทอด ลิเวอร์พูล จอร์แดนฮินสันเปล่าวะ หรือว่าใครวะ อ๋อแอนดรูโรเบอร์สันโอ้โหเบนฟิก้ารวมไอ้นี่ด้วย แต่หน้าก็ไม่เหมือนป่ะ แอนดรูโรเบอร์สันครับโอ้โหตัวนี้แหละ จังหวะที่ลุ้นง่ายๆชิปเป้งเลย โอ้ย legend ครับ legend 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 ครับบอยครับ บอลทอง ก็เย่สิครับ โอ้โหเดอะไวยอกว้าว เดอะไวยอก โอ้โหเดอะไวยอกผมพูดจริงด้วยในหลายอันเฟเซอร์ครับผม โอ้โหกล่องนี้ใช้ได้ครับออกมาช่วงท้ายก็ดีครับ very good เลยครับโอ้โห โอเค โอเค ถ้ากด2ครั้งผมว่าต้องได้เอ้ย มอสโกเอาอีกแล้วเหรอไอ้รัสเซีย โอ้ย คือมันยังไม่แบนเหรอวะเนี่ย คือมอสโกมันยังไม่แบนอีกเหรอวะเนี่ยแม่ โอ้โหรัสเซียซะด้วย โอ้โห ซุ่ม ช่วงท้ายก็ดีนะเนี่ย โอ้โหรัสเซียใช่ไหมเนี่ย คือสุ่มรัสเซียไปเลยใช่ไหม โอ้ดีที่ได้บอลทองก็ ยกระดับขั้นถึงบอลทองก็ Very good เดี๋ยวนะ กดอะไรเนี่ย เดี๋ยวเจอกันใน eFootball 2022 นะครับผม ไม่รู้วันไหนนะครับผม โอเค ได้ทั้งเดนแอนดูโรเบอร์สันนะครับผม โอ้โห บราซิล โอ้ แม่ คือซานโตสครับผม โอ้โห ว่าซานโตสหรือว่าแคมโปสวะ สีมันคล้ายๆนะ คล้ายๆแคมโปสหรือว่าซานโตส โอ้โห โอ้โหยกระดับแข้งนี้เลยนะเนี่ย อังกฤษครับเจริญครับผม โอ้โห เจริญมาก โอเค คัมวิว บอลมัด ค่าพลัง 77 นะครับผม โอกาสนะ โอกาสจะได้อะไรวะ ถ้าแบบช่วงท้ายนะ ได้รีเจน แปลกจังนะเนี่ย อุ้ย ถ้าเป็นเอเดนฮาซานี่ ยังฮาซาเลยครับผม โอ้โห เอเดนเปล่าวะ เอเดนฮาซาเปล่า โอ้โห วีบีซีละ โอ้ย วีบีเซียน โอ้โห คือ อยากได้อ่ะ อยากได้เลยเหรอ เอเดนฮาซาครับ อุ้ย อังกฤษเจริญแน่นอน อุ้ย my god คัสเปอร์ชไมเคิลป่ะเนี่ย หรือว่าตัวอะไรวะ โอ้โห ดูเก่งๆว่าน่าสนใจนะ โอ้โห อีดิสันครับ โอ้ my god คือได้แมนซิตี้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย ได้ทั้งตัวดังเลยใช่ไหมโอ้โหเว้ย คือสุ่มที่อังกฤษก็ได้นะ แต่ถ้าเป็นแอตเลติโกมาดริด โอ้ ถ้าพูดแอตเลติโกมาดริด สุ่มได้อะไร เละหมดเลย บอทอง เอาอีกแล้วครับ แถมปอโตเรสมีแล้ว โอ้ย พระเจ้าช่วยกล้วยทอด โอ้ย คือปอโตเรสผมมีแล้ว ไอตอนที่สุ่มอะผมมีแล้ว โอ้โห กล่องรุ่นนี้ลุ้นจะเสียใจมากกว่าแล้วเนี่ย อุ้ยบอลดำ อู้เสียวอยู่นะ ว้าว โอ้โห 17 นาที เอาว้าวขนาดนั้นเนี่ย โอ้ย 17 นาทีเป๊ะเลย แล้วสุ่มอะไรต่อไปเนี่ย โอ้โห ได้ของอะไรเป็นหนึ่งด้วย คือได้ legend ก็ดีอยู่แล้วนะครับผมซึ่งไปอะไรกูบอกว่า very good นะครับผม โอเค18นาทีแล้วนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่ผมว่ายาวมากเลยยาวที่สุดเลยนะผม โอเคเดี๋ยวผมจะรีบเปิดสุ่มนะผม ว่าผมได้อะไรนะผมมาครับโอเค โอเค เปิดไว้นะผมเปิดไว้แหละ ปึ๊บปึ๊บอังกฤษชาติอังกฤษ อังกฤษเจริญเจริญไปหมดเลย เนี่ยโอ้ไม่ได้ด้วยโอเค วันนี้ผมไวหน่อยโอเค ไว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 โอเค ไวไว้ก่อน โอ้โห25โอเค โอเคและอันสุดท้ายแล้วนะครับผมได้ตัวอะไรครับ โอเคน่าจะเป็น วิวินซ่าโอเคเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ย วันนี้ผมได้ แจ็คพอตแตกนะครับผมแจ็คพอตไปเลยก็ว่าได้นี่ ผมได้แอนดูโรเบอร์สันนะครับผม มีอาเกโร เนี่ย ดูไว้ยอครับผม CF นะผม โหใกล้ๆซาวาโรนาโน่นะผม โอ้โห เนี่ยครับได้เดอะบรอยได้ เพียบเลยครับ ไรอันเฟเซอร์ โอ้โหได้นี่เจริญไปหมดเลยครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ผมไม่ขายแล้วกันนะครับผมเพราะว่าผมอยากสะสมแหละสะสมไอ้ที่ตัวที่มันดีขึ้นโอ้โห88อ่ะเจริญแล้วครับผม เอาเดวิด DKR ออกนะครับผมส่งเป็น เอเก็กซันนะครับผม เชกีเวนโคก็บอกเลยว่ามันทำได้ยังไงวะเนี่ย อู้นี่ครับตำแหน่งใหม่ของโจคันเซโลนะผม โอ้โห ถ้าใกล้ๆรถที่นะโอ้ยดีสุดๆเลยจำนะครับผมจำไปเลย โอเคนะผมสำหรับวันนี้เนี่ย คลิปจะยาวนิดนึงครับผมเพราะว่าผมสุ่มไปเยอะมาก ได้จัวคาอาคาสทุย จัวอาคาเซโร่นะครับผมแล้วก็ผมได้ตัว อันดูโรเบอร์สันนะครับผมซึ่งแจ็คพอตนะครับแจ็คพอตแตกเลยครับผมแตกจริงๆครับ oh my god คือถ้าเป็นเดวิดซินวานะเขาก็อยู่ใน อุ้ยซองฮามิน ไม่เห็นว่ะคือไม่เห็นว่าเอ้ยได้ซองฮามิน งง ถ้าดูย้อนหลังนะขอดูหน่อยนะครับผมว่าผมได้ ซอนฮามินหรือเปล่า ยังงงอยู่ว่าทำไมได้ซอนฮามินครับผมส่วนวันนี้เนี่ย คลิปยาวมากๆนะครับผมขอลาไปก่อนนะผม แล้วเจอกันใหม่ เดือนหน้านะครับผมสวัสดีครับผม สุ่มกล่องนะครับผมเดือนหน้าเลย คลิปใหม่ศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีสวัสดีครับผม เย่